ใครล่ะที่กำลังสร้างใครกำลังเป็นตัวปัญหา เพราะแม้แต่พลเอกประยุทธ์ จะประกาศต่อสาธารณะชัดเจนว่าพร้อมรับฟังผู้เห็นต่าง แต่ในระดับเจ้าหน้าที่ก็ยังดำเนินการกันอย่างต่อเนื่องแบบนั้น ใครล่ะสร้างความแตกแยก ใครล่ะสร้างปัญหาใครคือตัวปัญหา นี่ถ้ากระทำเหมือนอย่างที่ตัวเองประกาศต่อสาธารณชน พร้อมรับฟังผู้เห็นต่างปัญหาจะเกิดไหม ไม่มีวันนี้อดคิดไม่ได้แล้วว่าอีกหนึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นในประเทศ นั่นคือตัวของพลเอกประยุทธ์นี่เองแหละไม่ใช่ใครที่ไหน อย่างที่พลเอกประยุทธ์ถามเลยนะ การให้สัมภาษณ์สื่อออกมาเนี่ยใครที่สร้างปัญหาให้กับแผ่นดินนี่นะ จะต้องรับผิดชอบจะนู่นจะนี่แล้วก็สาปแช่ง ว่าแผ่นดินนี้ศักดิ์สิทธิ์แต่ไม่รู้เลยใครเป็นตัวปัญหาฉะนั้นมันอดคิดไม่ได้ ว่าสิ่งที่ทำอยู่ปัญหาที่เกิดขึ้นในประเทศก็คือตัวพลเอกประยุทธ์นี่แหละที่ไม่สามารถสร้างความน่าเชื่อถือแล้วก็ไปกำชับสั่งการเจ้าหน้าที่ใดๆให้ดำเนินการตามนโยบายของตัวเองได้ไง ฉะนั้นหากย้อนผลงานของพลเอกประยุทธ์เอาละแค่มารับตำแหน่งครั้งที่สองไม่ต้องไปพูดถึงการเป็นนายกจากการรัฐประหาร เห็นไหมการใช้อำนาจจับกุมคุมขังคนเห็นต่างอย่างเงี้ยหรือแม้แต่กระทั่งการเขียนรัฐธรรมนูญสืบทอดอำนาจของคสช.มันก็มีปัญหามากโขที่มองเห็นกันอยู่แล้ว นี่คือปัญหาของประเทศไงนี่คือต้นตอของปัญหาไง ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องเศรษฐกิจถามว่าใครล่ะ ผมถามว่าใครล่ะ เพราะพลเอกประยุทธ์แสดงความสามารถเป็นหัวหน้าทีมเองไม่ใช่เหรอ ฮะไม่ใช่เหรอ ผมนึงบอกไงว่าทำดีนี่นะโอเคแต่ทำไม่ดีนะจะมาลอยตัว อยู่เหนือปัญหาไม่ได้จะต้องรับผิดชอบแล้วถามว่าใครคือตัวปัญหาก็พลเอกประยุทธ์ไง เพราะแสดงความเป็นหัวหน้าทีมเอง แทนที่เศรษฐกิจมันจะพุ่งกลับพุ่งลงเหวอย่างน่าตกใจแบบนี้ แน่นอนครับคงปฏิเสธไม่ได้ ว่ามีปัญหาโควิด แต่มันก็มีปัญหาเรื่องบริหารงานบุคคลอย่างเห็นได้ชัดเมื่อคนอย่างนายสมคิดนี่นะลาออกตั้งแต่กลางเดือนกรกฎาคม คือแทนที่จะหาคนมาทำงานแต่กลับทอดเวลานับเดือนเหมือนปัญหา ไม่วิกฤตอย่างนั้นน่ะ สังคมคนในประเทศจะตายโหงตายหากันหมดอยู่แล้ว คนกลุ่มหนึ่งนะครับพรรคพวกของตัวเองเนี่ยสุขสบายโดยไม่ได้สนใจอะไรเลย และถามว่าวันนี้ใครตัวปัญหาล่ะนี่ไม่เพียงแค่นั้นนะอีกตำแหน่งของพลเอกประยุทธ์ก็คือรัฐมนตรีกลาโหม นั่นก็มีเรื่องไม่ว่าจะเป็นการจ้องจะซื้ออาวุธ ปัญหาปฏิรูปกองทัพ จำได้ไหมผบทบแถลงเหมือนจะจริงจัง เดี๋ยวเก้าสิบวันจะต้องเห็นอย่างนู้นอย่างนี้สุดท้ายเป็นไงไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเอาซะเลย และมากกว่านั้นนั่งคุมตำรวจเอง นี่ก็จะมีการเลือกผบตรอยู่แล้ว เป็นไงฮะปฏิรูปตำรวจ ตั้งมากี่คณะฮะหมดเงินภาษีของประชาชนจ้างไปสักเท่าไหร่ นั่งก็นั่งคุมตำรวจเองก็ปล่อยปละละเลยจนมีเรื่องอย่างคดีบอสอยู่วิทยา นี่ไงมันชี้ให้เห็นไงถึงข้อบกพร่องเรื่องการทำสำนวนจนต้องตั้งกรรมการสอบสวนกันขึ้นมาวุ่นวายกันไปหมด นี่เป็นแค่ปัญหาส่วนเดียวที่มันเกิดขึ้น ซึ่งมันเป็นเรื่องที่อยู่ในกำกับดูแลของคนชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาทั้งนั้น นี่ไง ฉะนั้นแล้วจะมาลอยตัว ฉะนั้นแล้วจะไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลยเนี่ย มันก็คงจะดูยังไงยังไงอยู่นะ มันเป็นเรื่องที่ปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่าตัวพลเอกประยุทธ์เองเนี่ยนั่นคือส่วนหนึ่งของปัญหา มันก็คงจะไม่ผิดใจ โดยเพราะความสำคัญที่มันกำลังเป็นอยู่ในขณะนี้ถูกต้องไหมนี่คือส่วนหนึ่งของปัญหาฉะนั้นเนี่ยนะกับสิ่งที่ตัวเองออกไปพูด จะไปแช่งใครไม่อยู่ในแผ่นดินแล้วทำลายประเทศไม่มีวันอยู่เย็นเป็นสุขถามว่าวันนี้ เราไม่ดูนะครับว่าใครคือต้นตอของปัญหา นี่ฮะวันนี้มันบานปลายไปหมดคำชี้แจงนะครับนู่นนี่นั่นสารพัดนะครับที่เป็นอยู่วันนี้ไม่ต้องไปดูอะไรมาก เสียงประชาชนวันนี้เขาคัดค้านกัน กระหึ่มกันทั่วประเทศโดยเฉพาะกรณีของเรือดำน้ำอย่างนี้ นี่ไงวันนี้วิกฤตเศรษฐกิจความมั่นคงนะครับของรัฐบาลความมั่นคงนะครับของอะไรก็แล้วแต่เนี่ย วันนี้กำลังเป็นกระแส วันนี้กำลังเป็นกระแสครับร้อนแรงอย่างต่อเนื่องกับเรื่องของการจัดซื้อเรือดำน้ำของกองทัพเรือ หลังก่อนหน้านี้ชะลอออกไปเพราะเหตุผลในเรื่องของโควิด สิบเก้า มันกำลังระบาด แต่ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มันมีการเตรียมจัดซื้ออีกครั้งซึ่งกลุ่มคนที่จะต้องร่วมตรวจสอบคงหนีไม่พ้นคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่ฮะที่จะต้องมีการพิจารณาให้จบ ก่อนที่จะมีการปิดประชุมรัฐสภาสมัยประชุมสามัญประจำปีครั้งที่หนึ่งของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพราะงบประมาณในส่วนของปี หกสี่ เนี่ยงั้นก็จะเริ่มใช้ตั้งแต่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี่แหละเป็นต้นไป นี่ไงครับ แต่สำหรับปมประเด็นของเรือดำน้ำเนี่ย วันนี้ประชาชนบางส่วนเขาบอกว่าเอ้ยมันยังไม่มีความจำเป็นในตอนนี้ไง นี่ก่อนอื่นผมต้องบอกก่อนนะ ไม่ได้คิดจะต่อต้าน คือไม่ได้มีวาระสำคัญไม่มีอคติอะไรเลยไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลหรือทางด้านกองทัพเรือ เพียงแต่วันนี้ จะบอกว่าไม่ให้ซื้อไม่ใช่ วันนี้เพียงเราอยากจะบอกว่าความเหมาะสมเนี่ย ในสถานการณ์บ้านเมืองเป็นแบบนี้ ประชาชนเป็นแบบนี้ อะไรที่มันสำคัญกว่าล่ะ มันชะลอไปก่อนได้ไหม ไม่ใช่บอกไม่ให้ซื้อ ไม่ใช่ เพราะความจำเป็นนะครับทางยุทธศาสตร์นะครับของกองทัพเนี่ยมันก็มีอยู่แล้ว วันนี้ต้องทำความเข้าใจเพราะสื่อบางสื่อนี่นะ โอ้โหนะครับไปพูดละเลงทำไมเสียหายไปหมด ว่าเขาต่อต้านนะครับไม่ให้ ซื้อเรือดำน้ำนู่นนี่นั่น เขาเพียงแต่บอกว่าวันนี้มันเหมาะสมไหมเวลานี้กับสถานการณ์ประเทศเป็นแบบนี้ประชาชนเดือดร้อนขนาดนี้ อะไรมันสำคัญกว่าเท่านั้นเองนี่คือประเด็น ประชาชนบางส่วนเขาว่ายังไม่มีความจำเป็นในตอนนี้พร้อมกับตั้งคำถามว่าเลื่อนไปก่อนได้ไหมมีความจำเป็นเร่งด่วนขนาดไหนนะถึงจะยอมเสียเงิน สองหมื่น กว่าล้านในช่วงเวลานี้เพื่อซื้อเรือดำน้ำสองลำเนี่ย เพราะประเทศได้รับผลกระทบจากระบาดของโคโรนา ไปพร้อมๆกับวิกฤตเศรษฐกิจคนตกงานขาดรายได้มากยิ่งจะต้องเดือดร้อน และแม้ว่าสถานการณ์การติดเชื้อในประเทศนี่นะไม่มีผู้ติดเชื้อมายาวนานกว่าสามเดือนแล้วแต่ปัญหาทางเศรษฐกิจวันนี้ก็ยังอยู่กับเรา วันนี้มันต้องคิดสิว่าไอ้ปัญหาทางเศรษฐกิจที่มันอยู่กับเราเนี่ยมันอยู่นี่มันเพราะอะไรเราจะแก้ไขยังไงอะไรคือต้นตอของปัญหานี่บอกเลยพรกฉุกเฉินเอาออกไปเถอะ ให้เขาอยู่นะครับในสภาพปกติ คนทำมาหากินห้างร้านนะครับนู่นนี่นั่นทำตามอาชีพของตัวเองเพียงแต่มาตรการคุณมีหน้าที่ดูแลเนี่ย หน่วยงานมีหน้าที่ดูแลเนี่ยถ้ามันไม่ทำก็เอามันออกไปไล่มันออกไปเท่านั้นเอง มันต้องรับผิดชอบสิ ใช่ไหม มันต้องเป็นอย่างนั้น นี่ฮะมติ ชี้ขาดนะครับสี่ต่อสี่ชี้ขาดด้วยเสียง คณะ อนุกรรมาธิการครุภัณฑ์ ไอ ซี ที และวิสาหกิจและทุนหมุนเวียนสภาผู้แทนราษฎร นี่แหละครับเข้าชี้แจงงบประมาณที่จะซื้อเรือดำน้ำเข้าประจำกองทัพเรือ มีการลงมติในที่ประชุมเห็นชอบให้จัดซื้อหรือไม่ ผลโหวตอนุกรรมาธิการครุภัณฑ์ปรากฏออกมาเสมอสี่ต่อสี่เสียง คนโหวตหนุนแน่นอนครับต้องเป็นฝ่ายรัฐบาลถูกต้องไหม นี่ฮะทั้งพรรคพลังประชารัฐ ทั้งพรรคประชาธิปัตย์ ทั้งพรรคภูมิใจไทย ส่วนเสียงไม่เห็นด้วยก็แน่นอนนะครับ พรรคเพื่อไทย เสรีรวมไทยก็พรรคฝ่ายค้านน่ะ นี่ฮะ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ซึ่งก็มีการอ้างอิง อ้างเอกสารรับซื้อเรือดำน้ำมันไม่ใช่แบบ จี ทู จี ซึ่งก็มีการนัดครับแถลงกันไปแล้วนะครับในส่วนตรงนี้ เมื่อวานนะครับเมื่อวานซืนเนี่ยนะพี่น้องประชาชนนะครับก็คงได้เห็นกันแล้ว แต่นี่มันวิกฤตเศรษฐกิจ อะไรแล้วมันสำคัญ กว่ากันนะครับในช่วงเวลาอย่างนี้และวันนี้ก็คอยลุ้น ว่ากรรมาธิการงบนี่จะเคาะไม่เคาะ การซื้อเรือดำน้ำนะครับ สองจุดสองห้า หมื่นล้าน สองหมื่นสองพันห้าร้อย ล้าน เราย้อนไปดู ทัพเรือเขาออกมายืนยันนะครับ จี ทู จี เรือดำน้ำไม่เก๊สักสุดท้ายเป็นไงฮะนู่นนะพูดถึงเรื่องจำนำข้าวต่างหากที่ปลอม แล้วก็ไปยกโพลของเนชั่นนะครับเอามาข่มอย่างนั้น มีการนะครับแจกแจงชี้แจงนะครับหกเหตุผลนะครับทำไมจะต้องซื้อเรือดำน้ำ ซึ่งทัพเรือนะครับก็มีการแถลง โดยเพราะพี่น้องประชาชนก็คงจะเห็นคงจะได้รับฟังกันแล้วหลายๆคน โดยเพราะกรณีของ จี ทู จี เกนี่แหละ มีการออกมาพูดนะครับขอหยุดสร้างความเกลียดชัง และสุดท้ายเนี่ย ก็มีการไปพูดถึงไปอ้างอิงนะครับ โดยเฉพาะโพลของเนชั่นโอ้โหเป็นไงฮะ ทั้งๆที่วันนี้ไปดูดิจะเอาตัวรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้ โฆษณานะครับเขาออกกันไปเยอะแยะมากมายนี่ก็มาอีกตัวหนึ่งนะนั่นเพราะอะไร เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเอามาอ้างอิงในการแถลง และไปอ้างนะครับถึงเนชั่น เป็นไงฮะหลังการแถลงนะครับประชาชนนี่นะติดแฮชแท็กนะครับอันดับหนึ่งของประเทศในทวิตเตอร์หลังทัพเรือแถลงเขาลุมจวกเละไปหมด นั่นแหละครับ นี่บอกนะครับว่าโอ้โพเนชั่นนี่นะ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เขาเห็นดีเห็นงาม ก็นี่มันสื่อนะครับผมไม่รู้ว่าเป็นสื่อหรือเป็นอะไรกันแน่ ในขณะเดียว